بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประสบแด่พี่น้องนะครับทุกๆท่านเลยที่เข้ามาติดตามนะครับวิทยุเสียงอิสลามนะครับจากทุกๆช่องทางนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับโดยกับอนุมัตินะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เมตตาให้เราทุกคนได้มาพบเจอกันนะมาฟังมาเรียนรู้นะครับมาทำความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานะครับผ่านทางวิทยุเสียงอิสลามนะครับ ก็ให้พี่น้องเองนะได้ขอดุอานะพี่น้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้วิทยุได้ดำเนิน เดินทางต่อไปนะครับในการสนับสนุนนะครับในการทำงานศาสนาไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะครับได้อยู่ไปอีกนานๆนะพี่น้องนะครับให้พี่น้องเองได้ร่วมขอดุอาแล้วก็ได้ร่วมสนับสนุนเท่าที่พี่น้องมีความสามารถนะครับร่วมบริจาคนะครับร่วมไปร่วมกิจกรรมนะวิทยุมีกิจกรรมใดก็ขอให้พี่น้องได้ร่วมกันเท่าที่มีความสามารถนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็แน่นอนพี่น้องสิ่งที่เราเองได้พูดคุยต่อเนื่องกันมานะครับก็ยังอยู่ในหนังสือของท่านเชคซอลาฟอซานนะครับฮาฟิซอฮุลลอฮ์นะครับก็คือหนังสืออิตฮาฟุลกิรอมนะครับเป็นหนังสือที่อธิบายหะดีษนะครับเกี่ยวกับจรรยามารยาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีปฏิบัติและกล่าวไว้นั่นเองนะครับ ท่านเองได้หยิบยกหะดีษมานะครับจากหนังสือบูลูกุลมารอมนะเกี่ยวกับบทของมารยาทเท่านั้นนะของอิบนุฮะญัรอันนัสกอลานีนะครับเชคมาอธิบายไว้ในหนังสือของท่านเล่มนี้นะครับเกี่ยวกับมารยาทเท่านั้นนะครับซึ่งเราเดินทางมาถึงหะดีษที่16นะพี่น้องนะครับชื่อบทว่ามินวะซอยาอันนบี ลิกะรีมมินวะซอยาอันนบีอัลกะรีมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เชคตั้งชื่อบทว่าจากคำสั่งเสียของท่านนบีนะครับที่ทรงเกียรติศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจากคำสั่งเสียของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แสดงว่าหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่นบีได้สั่งเสียไว้ในหลายๆประการนะครับซึ่งอาจจะครอบคลุมนะครับในการดำรงชีวิตของเรานะครับในหลายๆเรื่องราวนะครับ หะดีษบทนี้เนี่ยนะครับเชคบอกว่าวะอัลอัมรบินชูอัยบนะครับหะดีษที่รายงานโดยท่านอัมรบินชูอัยบอันอาบีฮิจากพ่อของท่านนะครับอันยัดดิฮิแล้วก็จากปู่ของท่านมาอีกทีนึงรอฎิยัลลอฮุอันฮุมนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอพระทัยนะครับพวกเขาทั้งหมดก็ลอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกล่าวว่า กุลนะครับนบีกล่าวว่ากุลจงกิน จงรับประทานจงทานวัชรบจงดื่ม วัลบัส จงสวมใส่เครื่องแต่งกายวะตะซัดดัก จงบริจาคฟีกอยริซารอฟินโดยที่ไม่สุรุ่ยสุร่ายวะลามาคีละ นะครับวะลามาคีละ และไม่โอ้อวดนะครับและไม่โอ้อวดนะครับ อัครอญะฮูอบูดาวูดวะอะห์มัดวะอัลละกะฮูบุคอรีนะครับ หะดีษรายงานโดยอบูดาวูดนะครับและอิหม่ามอะห์มัดและอิหม่ามบุคอรีก็บันทึกหะดีษบทนี้ไว้แบบสายรายงานมุอัลลักนั่นเองนะครับ เมื่อเราฟังหะดีษบทนี้เนี่ยพี่น้องสิ่งท่านนบีกล่าวเนี่ยนะครับประมาณ 5-6 ประเด็นนะครับผมแต่เป็นประเด็นที่มันง่ายๆนะที่เราเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเราในฐานะมนุษย์นะครับบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติและกระทำในสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือการกินการดื่มการสวมใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายการบริจาคนะครับแต่นบีเตือนไว้ว่ามินกอยริซารอฟินฟีกอยริซารอฟินวะลามาคีละโดยที่การทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องไม่สุรุ่ยสุร่ายนะครับไม่เป็นการฟุ่มเฟือยโอ้อวดนั่นเองนะครับ เมื่อเราฟังในหะดีษเบื้องต้นเนี่ยพี่น้องนะครับทำให้เราได้เข้าใจนะครับในเบื้องต้นก่อนนะพี่น้องนะครับ ว่า อิสลามของเราเนี่ยพี่น้องสอนให้เราเองได้ใช้ชีวิตโดยปกติพื้นฐานกับการเหมือนการใช้ชีวิตของมนุษย์โดยทั่วไป นะครับอิสลามของเราไม่ได้ให้เราห้ามกินเราจะกินตอนไหนก็กินได้อิสลามไม่ได้ให้เราห้ามดื่มจะดื่มตอนไหนเราก็ดื่มได้นะครับ ไม่ได้ห้ามเราเสริมใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ดีงามไม่ได้ห้ามเราในการที่เราจะใช้ทรัพย์สินเงินทองของเราอิสลามให้เราใช้ชีวิตเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปนะครับอิสลามไม่ได้บอกให้เราอยู่เหมือนกับบางศาสนาที่จะมีนักบวชนักพราหมณ์ต่างๆเนี่ยพี่น้องที่จะกินก็ต้องกินเป็นเวลานะครับจะดื่มก็ต้องดื่มบางเวลานะครับจะใช้ทรัพย์สินเงินทองจะแต่งเครื่องแต่งกายก็ต้องแต่งแบบนั้นเท่านั้นเนี่ยพี่น้องอิสลามไม่ได้มีแบบนั้นอิสลามให้เราใช้ชีวิตเหมือนกับวิถีชีวิตของมนุษย์ทั่วไปแต่มีกรอบของอิสลามอยู่จะกินกินอะไรก็ได้ตอนไหนก็ได้แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามอยู่ในรอมฎอนก็ห้ามกินแต่ถ้าเดือนอื่นๆล่ะกินได้หมด แต่ต้องกินในสิ่งที่มันไม่ ขัดต่อหลักการของศาสนานะครับอะไรบ้างล่ะที่ถูกห้ามที่เราห้ามกินห้ามดื่มก็ห้ามในสิ่งเหล่านั้นแต่สิ่งอื่นล่ะกินได้หมดทานได้หมดดื่มได้หมดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอยากแต่งแบบไหนแต่งได้หมดแต่ต้องปกปิดเอาเราะให้มิดชิดนะครับทรัพย์สินเงินทองอยากจะใช้ได้เต็มที่ที่เราหามาที่อัลเลาะห์ประทานให้มาแต่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่สุรุ่ยสุร่ายนะครับ ไม่โอ้อวดบุคคลอื่นนั่นคือสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานของอิสลามที่เป็นศาสนาที่มีความสวยงามอินนัดดีนะอินดัลลอฮิอิสลาม ศาสนาที่อัลเลาะห์เนี่ยคือศาสนาอิสลามที่มีความ สอดคล้องกับการดำรงชีวิตหรือวิถีชีวิตของมนุษย์โดยทั่วไปนั่นเองนะครับ ต่อมาพี่น้องเรามาดูในคำอธิบายของเชคซอลาฟอซาน เชคศอลิฮ์ ฟาวซานอธิบายว่าฮะดีษฮาซายะกูลูฟีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทนี้เนี่ยนบีกล่าวไว้นะครับว่ากุลจงกินวัชรบจงดื่ม วัลบัสจงสวมใส่เครื่องแต่งกายวะตะซัดดักจงบริจาคมินกอยริซารอฟินตัวที่สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยจะต้องไม่ฟุ่มเฟือยวะลามาคีละและไม่โอ้อวด ฮาดาฟีฮีอัมรุนอินซาน นี่แหละมันคือเรื่องราวของมนุษย์อันยะกุละมิมมารอซะกอฮุลลอฮ์ที่เขาจะกินจากสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมาให้ นะครับ อัลลอฮ์ประทานสิ่งต่างๆบนหน้าดุนยามามากมายพี่น้องเรากินได้หมดไม่ใช่มาบอกว่าวันนี้สัตว์ใหญ่เนี่ยกินไม่ได้นะครับสัตว์สี่เท้ากินไม่ได้นะสงสารมันนะครับถ้าอัลลอฮ์อนุญาตเราเชื่อตามหลักการของศาสนากินได้ทั้งหมดพี่น้องนะครับผม วะยัชรบมิมมารอซะกอฮุลลอฮ์มินอัลวาอินอัชริบะอัลมุบาฮะ แล้วก็ดื่มจากสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมาให้นะครับจากสิ่งที่เป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตในเรื่องราวของเครื่องดื่มต่างๆสิ่งใดที่ศาสนาอนุญาตดื่มได้หมดนะครับ สิ่งใดที่ศาสนาอนุญาตดื่มได้หมดสิ่งใดที่ไม่อนุญาตแน่นอนก็ต้องออกหาต้องละทิ้งนั่นเองนะครับ วะยัลบะซุมิมมารอซะกอฮุลลอฮ์มินมะลาบิซิซซีนะวัตตะจัมมุน และก็สวมใส่เครื่องแต่งกายจากสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมาให้ นะครับจากเครื่องแต่งกายที่สวยงามนะครับเป็นเครื่องแต่งกายที่ทำให้เราเองมีความสวยงามนะครับแต่งกายไปแล้วดูดีขึ้นมาเนี่ยนะครับแน่นอนนั่นเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งทั้ง3ประการนี้ที่เชคบอกกับเรามาเนี่ยพี่น้องเชคเน้นย้ำว่ามิมมารอซะกอฮุลลอฮ์ จากสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมาให้ แสดงว่าเชคกำลังเตือนให้เราได้รู้ว่าทุกอย่างที่เรากินที่เราดื่มที่เราสวมใส่เนี่ย มันคือริซกีมินัลลอฮ์มันคือปัจจัยที่อัลลอฮ์ประทานลงมาให้กับเราที่เราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ และหนึ่งในวิธีการขอบคุณคือการที่เราจะต้องใช้มันไปในหนทางที่ถูกต้อง ไม่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟันอัสลุลอิบาฮะวะลิลลาฮิลฮัมดังนั้นเนี่ยพื้นฐานของมันเนี่ยทั้งกินทั้งดื่มทั้งสวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยพื้นฐานของมันคืออนุญาตอยู่แล้วอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับซึ่งมันมีมากมายพี่น้องของกินบนดุนยาเนี่ยของดื่มบนดุนยาเสื้อผ้าบนดุนยามันมีมากมาย นะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม มันมีบางอย่างที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยเราก็ต้องหยุดทิ้งในสิ่งนั้นเพราะมันยังมีอีกเยอะที่อัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามพี่น้องนะครับ ลิอันนัลลอฮ์อาบาฮะลานะอัตฏอยยิบาต ใช่เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอนุญาตให้กับเราในสิ่งที่ดีทั้งหมด สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์อนุญาตให้เรากินให้เราดื่มให้เราสวมใส่ได้เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีและสวยงาม วะฮัรวะมาอะลัยนันคอบาอิซแต่สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเราเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่ดีมันคือสิ่งที่สกปรกนะครับมันคือสิ่งที่ ไม่เป็นอันตรายต่อเราทั้งหมดนะฟะยะกุลุนอินซานุมาตะยัสซรละฮุมินอันวาอิตตออาม ดังนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยนะครับก็จะต้องรับประทานนะครับในสิ่งที่มันมาตะยัสซรละฮูมินอันวาอิตตออามจากสิ่งที่มันง่ายที่ศาสนาอนุญาตนะครับ ไม่ต้องทำให้มันยากนะครับวันนี้ของกินมันมีเยอะแยะมากมายพี่น้องนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปแสวงหาสิ่งที่มันยากลำบากเหนื่อยยากนะครับแล้วเราถึงจะกินกันได้นะครับอัลลอฮ์ไม่ได้บอกกับเราในสิ่งเหล่านั้นแต่สิ่งที่ศาสนาอนุญาตให้เรากินเนี่ยมันง่ายพี่น้องนะครับเจอมะม่วงก็เด็ดลงมาแล้วก็ปอกกินได้เลยนะครับเจออาหารก็เจอไก่ที่มันเชือดถูกต้องร้านมุสลิมก็มาทอดมาผัดได้เลยไม่ต้องไปทำในสิ่งที่มันจะต้องไปบูชาจะต้องไปทำอะไรให้มันยากลำบากพี่น้องต้องไปถวายหรือว่าอะไรใดๆก็ตามเนี่ยพี่น้องถึงจะกินจะทานกันได้เปล่าเลยอิสลามง่ายดายพี่น้องนะครับนั่นคือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องเชคจึงบอกว่าเรากานะมินัตตออามอันญัยยิดนะครับ หรือแม้ว่ากระทั่งอาหารที่เราจะกินเนี่ยพี่น้องเครื่องดื่มที่เราจะดื่มเนี่ยเป็นอาหารที่มันดีราคาสูงมันแพงเนี่ย ฟะกอดอะบาอัลลอฮุละฮูซาลิกอัลลอฮ์ก็อนุญาตให้เราจะกิน นะไม่ใช่หมายความว่าเราจะกินแต่ต้องกินของที่มันถูกๆเท่านั้น ของดีๆแพงๆเนี่ยกินไม่ได้เปล่าเลยพี่น้องถ้าเรามีตังค์เป็นสถานะของเรามันเหมาะที่จะกินในสิ่งเหล่านั้นได้ไม่ถือว่าฟุ่มเฟือยเนี่ยเราก็กินได้ของแพงๆมีอะไรพี่น้องพวก ที่มันหากินยากๆไข่ปลาคาเวียร์อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยพี่น้องนะครับขีดหนึ่งหลายบาทเนี่ยพี่น้องพวก ไข่ของหอยเม่นเนี่ยต่างๆเหล่านั้นเนี่ยพี่น้องสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแพงมันมีราคาสูงเนื้อต่างๆที่มันแพงๆสูงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าศาสนาไม่อนุญาตกินได้ทั้งหมดพี่น้องแต่อยู่ในพื้นฐานของการที่จะไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องนะครับ ศาสนาของเราเป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดกว้างในเรื่องราวของการดำรงชีวิตที่มันง่ายได้โดยเฉพาะการกินการดื่มการสวมใส่เครื่องผ้าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนั่นเองนะครับเชคจึงบอกว่าฟะลาฮารอจอันยะกุลามินันญะยิดดังนั้นถือว่าไม่เป็นบาปไม่มีความผิดในการที่เราจะกินในสิ่งที่มันดีๆนะครับสิ่งที่มันจะส่งผลดีกับร่างกายของเราสิ่งที่เราจะกินแล้วมันมีความสุขนะครับวยะกุลุมินันมุตะวัสซิตหรือว่ากินในสิ่งที่มันอยู่ในระดับปานกลางก็อนุญาตวยะกุลุมิมมาตะยัสซรละฮูหรือว่ากินในสิ่งที่ มันง่ายต่อตัวเรานะครับของง่ายๆของถูกๆก็กินได้ วยะชรบุกะซาลิกะมินันอัชริบะอัตฏอยยิบะอัลลซีดะนะครับหรือว่าเราจะดื่มนะครับจากเครื่องดื่มที่มันดีๆอร่อยๆเนี่ยมินัลมาวัลอาซออิอัตฏอยยิบะจากน้ำที่มันเป็นน้ำปั่นต่างๆที่มันอร่อยเนี่ยที่มันมีราคาสูงๆอุซอรุนฟาวากิฮ์นะครับน้ำผลไม้ต่างๆเนี่ย นะครับ เราก็สามารถกินได้นะครับวันคอลลูนะครับน้ำหมักต่างๆนะครับ วันนบีดนะครับน้ำผลไม้ที่นำมาหมักอัลลซีลัมยะซินอิลาฮัดดินอิสการ ที่หมักจนกระทั่งว่าไม่ถึงขั้นมึนเมาเนี่ยนะครับศาสนาอนุญาตทั้งหมดกุลลูฮาซามินันอัชริบะอัลมุบาฮะทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมว่าทั้งหมดเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาต ที่เราจะรับประทานหรือว่าดื่มได้ทั้งหมด ฟะยัชรบุมาตะยัสรละฮูวะอินกานะลาซีซันนะครับเราสามารถดื่มได้ทั้งหมดถึงแม้ว่ามันจะอร่อยเพียงใดก็ตามนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะต้องกินสิ่งที่ไม่อร่อยเท่านั้นนะครับศาสนาอนุญาตให้เรากินดื่มในสิ่งที่เราต้องการที่ไม่ขัดต่อหลักการของศาสนานะครับ เอายะกุลุมิมมาตะยัสรละฮูวะอินกานะลาซีซันหรือว่ารับประทานอาหารในสิ่งที่มัน ง่ายสำหรับตัวเรานะครับและก็อร่อยด้วยเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะรับประทานได้นะครับกอละตะอาลานะครับอัลลอฮ์กล่าวว่ายาอัยยูฮะรุซุลุ โอบรรดารอซูลทั้งหลายเอ๋ยกุลูมินัตฏอยยิบาตวะอะมะลูซอลิฮัน จงกินจากสิ่งที่ดีและจงปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะครับอัลลอฮ์บอกเน้นย้ำกับบรรดารอซูลทั้งหมดนะครับว่าให้กินในสิ่งที่ดีและปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะครับ อยู่ในสุเราะห์อัลมุอ์มินูนวะกอละนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีกล่าวว่าอินนัลลอฮะอะมะรัลมุอ์มินีนะบิมาอะมะรบิฮิลมุรสลีน อัลลอฮ์เน้นย้ำสั่งบรรดาผู้ศรัทธาเหมือนกับที่สั่งบรรดารอซูลอัลลอฮ์สั่งบรรดารอซูลว่าอย่างไรล่ะกินสิ่งที่ดีปฏิบัติสิ่งที่ดีฉะนั้นบรรดาผู้ศรัทธาก็ต้องดำเนินรอยตามแบบอย่างของบรรดารอซูลก็ต้องกินสิ่งที่ดีสิ่งที่เขามีความสุขสิ่งที่มันส่งผลดีกับชีวิตสุขภาพร่างกายนะครับสิ่งที่มันอร่อยนะครับ แล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่ดีกอละตะอาลายาอัยยูฮัรรุซุลุกูลูมินัตฏอยยิบาติวะอะมะลูซอลิฮันเหมือนที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอายะห์เมื่อสักครู่โอบรรดารอซูลทั้งหลายจงรับประทานในสิ่งที่ดีและจงปฏิบัติสิ่งที่ดีแล้วอัลลอฮ์กล่าวไว้อีกอายะห์หนึ่งว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย กูลูมินฏอยยิบาติมารอซักนากุมจงกินจากสิ่งที่ดีที่เราประทานมาให้กับสู่เจ้า ที่อัลลอฮ์ประทานมาให้กับเราเนี่ยวัชกุรูลิลลาฮิอินกุนตุมอียาฮุตะอบุดูนและจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ หากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว นะครับ ฉะนั้นเนี่ย อัลลอฮ์ให้เกียรติกับบรรดารอซูลในการที่จะบอกให้บรรดารอซูลรับประทานในสิ่งที่ดี เตือนบรรดารอซูลให้ทำในสิ่งที่ดีและอัลลอฮ์ก็ให้เกียรติกับเราในฐานะผู้ศรัทธาทุกคน ว่าบรรดารอซูลถูกสั่งเช่นนั้นตัวเราเช่นเดียวกันที่เป็นผู้ศรัทธาก็ถูกสั่งเช่นเดียวกันให้รับประทานในสิ่งที่ดีงามนะครับสิ่งที่ดีงามที่ศาสนาอนุญาตนั่นคือสิ่งที่ดีทั้งหมดจะแพงจะอร่อยจะดีงามขนาดไหนเนี่ยนะครับถ้าศาสนาอนุญาตก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กินได้ทานได้ดื่มได้ทั้งหมดนะครับ ฟะยะกุลุลอินซานุมินัตฏอยยิบาตวัลมุสตะลัซซาตนะครับดังนั้นเนี่ยเชคบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยก็สามารถที่จะกินในสิ่งที่ดีและอร่อยได้วะยัชรบุมินัชชะรออัตฏอยยิบวัลลซีซและก็สามารถดื่มในเครื่องดื่มที่ดีและอร่อยได้วะลากินมินกอยริซารอฟ แต่ถ้าว่ามีเงื่อนไขคือจะต้องไม่ซูรุ่ยซูร่ายนะครับ วัสซารอฟูเชคอธิบายคำว่าซารอฟเนี่ยคือ อัซซิยาดะอานินฮัดดินกาฟีนะครับคือการที่ทำเกินกว่า ขอบเขตที่เรียกว่าความพอเพียงนะครับความพอเพียงเนี่ยนะครับคำเกินกว่าเขตที่มีความพอเพียงเช่นการที่วันนี้เนี่ยเรากินเนี่ยเราของอร่อยเรากินแต่เรากินจนเกินความพอดีกินจนหายใจไม่ไหวเนี่ยพี่น้องกินจนอ้วกแน่นอนนั่นก็คือสิ่งที่มันต้องห้ามในศาสนานั่นแหละเขาเรียกว่าซารอฟ หรือว่าดื่มเนี่ยแหละเราดื่มแล้วแต่เรารู้สึกว่า เงินที่เรามีจะดื่มเนี่ยเราดื่มได้แค่น้ำราคาเท่านี้แต่เรากลับไปซื้อของที่มันแพงไปกว่าเกินกำลังของเราจนกระทั่งว่าคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยไม่เพียงพอในการใช้จ่ายเนี่ยแน่นอนพี่น้อง นั่นก็เรียกว่าซารอฟการฟุ่มเฟือยการสุรุ่ยสุร่ายที่เป็นข้อต้องห้ามในศาสนาถามว่าเราซื้อเครื่องดื่มซื้อของกินเนี่ย ที่ศาสนาอนุญาตนะครับฮาลาลทั้งหมดอนุญาตไม่ผิดบาปแต่ว่าเราสุรุ่ยสุร่ายซื้อเกินความพอดีเนี่ย นะครับเช่นซื้อของเข้าบ้านซื้อจนเกินความพอดีบางอย่างไม่ได้ใช้ซื้อทิ้งซื้อขว้างเลยพี่น้อง เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆซื้อมาสุดท้ายไม่ได้ใส่นะครับ ต่างๆนานาเหล่านี้แล้วก็ไม่บริจาคด้วยเนี่ยพี่น้องสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันคืออัสซารอฟทั้งหมดที่เชคบอกคืออัสซียาดะอาดินอานินฮัดดินกาฟีคือ ทำเกินนะครับกว่าความพอดีนั่นเองนะครับวะลามาคีละและอีกเงื่อนไขหนึ่งจะกินจะดื่มจะใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้หมดนะครับวะลามาคีละแต่จะต้องไม่ยะโสโอหังไม่โอ้อวดนะครับ อัลมาคีละเชคอธิบายว่าอัลกิบรก็คือการโอ้อวดการยะโสนั่นเองนะครับเช่นการที่ปัจจุบันเนี่ยพี่น้องนะครับ จะกินจะดื่มทีนึงจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ทีนึงก็ถ่ายรูปกัน แล้วก็ลงโชว์กันเนี่ยพี่น้องนะครับแน่นอนว่าคนที่ไม่ได้มีเจตนาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่คนที่มีเจตนาอยากจะโชว์คนอื่นว่ากินอะไรถ่ายอะไร นะครับใส่เสื้อผ้าอะไรบ้างเนี่ยนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวพี่น้องนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ เชวตะซัดดะกออะลันนาสวะอะลัลมุฮตาจีนนะครับและก็จงบริจาคด้วยเหมือนที่ท่านนบีได้บอกว่าตะซัดดัก เมื่อเรามีกินมีดื่มมีใช้แล้วเนี่ยนะครับบริจาคกับคนอื่นด้วยที่เขามีความต้องการในสิ่งเหล่านี้นะครับมองดูบุคคลที่เขาต่ำกว่าเรานะครับ วัสรอฟฮุวะอันยะซีดุลอินซานุมินัลอักริวัชชัรวัชชุดบินะครับการที่สุรุ่ยสุร่ายเนี่ยคือการที่เราซื้อหรือว่า หาในสิ่งต่างๆมานะครับหรือว่ากินหรือว่าดื่มในสิ่งที่มันเกินกว่าความจำเป็นของเรานะครับผมเกินกว่าความจำเป็นของเรานะครับส่วนคำว่าตับดีรนะครับตับดีรหรือว่ามุบัซซิรเนี่ยนะครับเชคอธิบายว่ามันคืออันอินฟาฟีกอยริตออะ คือการที่เราใช้จ่ายในสิ่งที่มัน ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นการที่เรามีทรัพย์สินเงินทองนะครับและนำไปซื้อเหล้าซื้อยาเสพติดนะครับนำไปซื้อ หนังซื้อฟังเพลงนะครับนำไปเข้าโรงหนังต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยพี่น้องนะครับนั่นคือการที่เราเรียกว่ามุบัซซิรนะครับใช้ในสิ่งที่มันฝ่าฝืนต่อหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถึงแม้ว่าเชคบอกฮัตตาวะลากานะดิรฮามันวาฮิดัน ถึงแม้ว่าเงินที่เราใช้ในการทำผิดเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นแค่1ดิรฮัมเท่านั้นจะเป็นแค่เศษเสี้ยวเงินนะครับเศษเงินเนี่ย นั่นก็ถือว่าเป็นความผิดนะครับอิซาอันฟะกอชัยอันฟีมะซียะตินฟะฮุวะตับดีร นะครับการที่เราใช้ทรัพย์สินของเรา ในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั่นเรียกว่าตับดีรคือการสุรุ่ยสุร่ายนะครับ ที่จะต้องมีความผิดนั่นเองแล้วอัลลอฮ์บอกว่าอินนันมุบัซซิรีนะ แท้จริงบรรดาผู้ที่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยกานูอิควานัชชัยาตีน พวกเขาเหล่านั้นเป็นพี่น้องกับชัยฏอนนั่นเองนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นหะดีษที่ ง่ายๆพี่น้องนะครับเป็นหะดีษที่ท่านนบีได้พูดไว้ถึงเรื่องราวที่เป็นวิถีชีวิตของมนุษย์อยู่แล้วนะครับแต่มีข้อระวังอยู่2ประการก็คือเรากินเราดื่มได้ นะครับเรา สวมเสื้อผ้านะครับแต่เราต้องบริจาคบ้างนะครับ และให้เรากินในสิ่งที่ไม่ขัดต่อหลักการศาสนาดื่มในสิ่งที่ศาสนาอนุญาตนะครับโดยที่มีเงื่อนไขคือลาซารอฟไม่ฟุ่มเฟือยครับให้ใช้ด้วยความพอดีกินด้วยพอดีดื่มด้วยความพอดีซื้อเสื้อผ้าด้วยกับความพอดีนะครับวะลามาคีละแล้วก็ไม่โอ้อวดไม่ตะกับบรนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราเองนะได้รับฟังและเข้าใจนะครับจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็เชื่อมั่นนะครับและหวังว่าสิ่งที่เราพูดคุยในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกคนนะครับอินชาอัลลอฮ์และนำไปสู่การปฏิบัตินะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
บุคอรี เหมฮีม
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน